คือผมมานี่ผมมาเอาความรู้นะ คือผมเองก็ทำสวน แต่ผมไม่ได้ทำสวนแบบ
<chuckles>
ครบวงจรเหมือนพี่อ้อนะ ผมทำแค่ปลูกต้นไม้เลี้ยงปลา
ค่ะ <chuckles>
เลี้ยงกบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำคลิป YouTube ให้กับเพื่อนๆในช่องได้ดูกันทีนี้ทำไมผมถึงถึงมา
จ้ะ
ผมบอกเพื่อนๆตลอดว่า ผมเป็นคนชอบศึกษานะครับ
ไอ้ทั้งถ้าเราอยู่แบบนี้เราเรามีความสุขแบบว่ายิ่งทำยิ่งสนุกบ่บ่แม่นได้แฮ่งเฮ็ดแฮ่งเมื่อย
อืม ครับ ครับ คือเราอยู่กับมันได้ด้วยด้วยความสุข
เมื่อยแต่ว่ามีความสุขทั้งปลดหนี้ไปนำทั้งซื้อที่ไปนำทั้งขยายอ่าคอกหมูคอกเป็ดคอกไก่เนาะถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็โอ้ไม่ธรรมดา
อืม ใช้เงินเยอะก็ใช้เงินเยอะเนาะเพราะผมเดินดูรอบๆเนี่ยโอ้โหสวัสดีเพื่อนๆทางช่องนะครับมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่บ้านนาเดื่อนะครับ มาอยู่สวนพี่อ้อนะครับนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อ้อครับ
สวัสดี
อันนี้เป็นสวนเกษตร
ค่ะ
ของพี่อ้อชื่อสวนว่า
อ่าบ้านสวนทวีศักดิ์ค่ะ
บ้านสวนทวีศักดิ์นะครับ อยู่ที่บ้านนาเดื่อตำบลนาแก้วอำเภอโพนนาแก้ว
ค่ะ
จังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะพามาดูเกษตรผสมผสานของจริงนะฮะเกษตรที่ครบ ครบเซตเขาเรียกว่าครบจบที่นี่ที่เดียวนะครับมานี่ได้ได้ทุกอย่างความรู้แน่นนะครับ ถือว่าอย่างเพื่อนๆที่เคยติดตามที่ช่องนะครับ จะเห็นว่าผมส่วนใหญ่จะอยู่ที่สวนตัวเองวันนี้ผมมาเอาความรู้ แล้วก็พาเพื่อนๆทางช่องมาเอาความรู้มาเอาประสบการณ์จากพี่อ้อเพื่อที่จะไปปรับใช้ในสวนของตัวเอง เพราะนั้นให้พี่อ้อพาไปชมทั้งหมดที่สวนนะครับนะไป
ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะค่ะ
ลูกใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆดูมะละกอ
ค่ะ เนื้อหนา
เราดู
จ้ะ
นะลูก
<chuckles>
ใหญ่มาก ผมก็สายพันธุ์มะละกอเหมือนกันนะแต่ผมเป็นเตี้ยชุมแพแต่ถ้าได้ดกๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะแต่ว่าไอ้ไอ้ที่เห็นว่างๆเนี่ยคือเก็บไปตามเวลาคนมาศึกษาดูงาน
เออ เออใหญ่มากดูดูมือดูมือกับดูลูกมะละกอครับ
ค่ะ <chuckles>
สวยมากแล้วก็สวยด้วย
<chuckles>
อยากได้สายพันธุ์ติดต่อพี่อ้อมานะครับ
ค่ะ ค่ะเนื้อหนา
เก็บเก็บลูกสุกไว้บ้างนะครับ ไว้ขายให้ลูกค้า
ค่ะก็อ่ะอันนี้อันนี้สิสิเอาไว้ให้เพื่อนซุกแล้วก็จะขายซุก
ครับ สวยสวย
ค่ะ
แต่นั้นเป็นฮอลแลนด์แต่นี้ไม่รู้สายพันธุ์นะแต่รู้ว่าลูกใหญ่เนาะ
ค่ะอันนั้นฮอลแลนด์ ค่ะ
แล้วมันก็สวยด้วย
เนื้อเพิ่นหนาแน่น
ผมว่ามันน่าจะกลายพันธุ์กันมากกว่ามันปลูกใกล้กันแบบนี้มันก็เลยจะมะละกอบ้านไปปนกับฮอลแลนด์อะไรหรือเปล่าโดยการผสมเกสรมากกว่าด้วยแล้วมันก็เลยดูสังเกตไม่คล้ายๆฮอลแลนด์แต่มันตัวใหญ่กว่าลูกใหญ่กว่า
<chuckles> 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 ค่ะ <chuckles>
ครับ มีถั่วมีอะไรด้วยเนาะ
ค่ะ
เกษตรเยอะมากครับเพื่อนๆ
ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวไปต่ออีกทีนึงพื้นที่บ่อประมาณกี่ความยาวกี่เมตรกว้างกี่เมตรครับตัวนี้
อันนี้เอ่อไอ้กว้างประมาณเมตรยี่สิบ
กว้างเมตรยี่สิบยาวครับ
ค่ะ ยาวนี่ประมาณสิบสองเมตรค่ะ
ประมาณสิบสองเมตรเราลงได้ปลาดุกนี่กี่ตัวครับที่เราลง
ค่ะ เอ่อ อันนี้พี่ลงอยู่ไอ้ อ่า ปกติบ่อนี้จะลงได้อยู่ สองพัน ตัวได้สบายเลย
โอ้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับบ่อเล็กๆสองพันตัว
ค่ะ อัน อันนี้ อันนี้แต่ว่าอันนี้ลงแค่เจ็ดร้อย
อืม
ค่ะ แต่ว่าบ่อโน้นพันห้า
ไม่มีแบบมันออกข้างนอกบ้างเหรอครับดูน้ำแบบปริ่มๆเลย
ก็ถ้า ถ้าสมมติเนาะ ถ้าสมมติว่าน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วล้น ล้นไปทางอื่นนี่เขาไปได้
อืม
แต่ว่าตรงนี้นะมันนูน
ครับ
ค่ะ เป็นพื้นที่สูงค่ะ
มันก็เลยยังอยู่ตรงนี้
น้ำ น้ำเพื่อจะบ่ บ่เคยล้นไปข้างนอกค่ะ
อืมมันก็ล้นอยู่แค่นี้มันก็อยู่แค่นี้เนาะ
ค่ะแม้นถ้าออกไปก็ออกไปเล็กน้อยเขาก็กลับเข้ามา เพราะว่ามันไม่มีน้ำที่จะไปต่อ
อืม
ป่านี้น่าจะเป็น
เหมาะแล้ว
เอ่อ เหมาะ
กับพื้นที่
ค่ะแม้นและทีนี้
สภาพพื้นที่
พวกน้ำขี้ปลาที่เขาล้นออกด้านข้างนี่ ก็จะเป็นปุ๋ยให้แก่ต้นไผ่ได้อย่างเป็น
เป็นปุ๋ยให้ต้นไผ่ได้ด้วย
อ่า แม้น ได้ ได้เป็นอย่างดีเลยแหละ
มันเขาเรียกว่าสุดยอดไอเดียเลยนะครับ
ค่ะ
คือบางทีเราไม่ได้คิดขนาดนั้นว่าเฮ้ยพื้นที่ว่างของป่าไผ่ปลูกอะไรก็ไม่โต
ค่ะ
ด้วยความที่รากไผ่มันไปไกลแล้วมันมันแย่งอาหารพืชอย่างอื่นหมดแล้วก็มาเจอเออบ่อปลาแบบนี้ได้ประโยชน์
ค่ะแม่น ค่ะ
คือมันเป็นร่มเงาให้กับปลาได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับไอเดียดีมากเดี๋ยวกลับไปใช้นะครับ
<laughs>
นะเดี๋ยวกลับไปใช้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ ปกติจะเป็นแหนแดงแล้วก็อ่าเห็นบอสตะกร้านะ
ฟาง
อ่า ฟางแล้วก็จะมีขี้วัวเป็นชั้นๆเลยเลยทั้งฟางทั้งขี้วัวค่ะ
อ๋อ ปลาเขาก็จะมา
ค่ะ แม้นอาหารปลา
ค่อยๆกินของเขา อืมใส่ตะกร้า
อ่าเพื่อก็จะเพื่อก็จะกินในนั้นแหละ
เออ
เนี่ยเห็นบ่ปลานะก็ก็บ่เคยเห็นมันไล่แหบจะเทื่อนะแม้แต่ปลาตัวเล็กก็บ่เห็นเพิ่นไล่กินนะ
ถ้า อย่างขี้งัวถ้าเราไม่ใส่ตะกร้าแบบนี้มันก็จะละลายไปเนาะถ้าแบบนี้มันก็จะจะดีกว่า
ค่ะแม้นจะละลายไป ค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียอีก
ครับดีๆนี่ผมจะไปปรับใช้ที่บ่อปลาที่บ้านนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ได้เลยได้
บางบางคนเขาก็จะเอาก้อนฟางลงเลยเนาะ
ครับมันแตกนะนานไป
อ่ามันมันแตกค่ะแม้น
เคยทำนะครับมันแตก
แต่ถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยจะจะยังอยู่ในตะกร้า
อืมทีนี้พอมันแตกปุ๊บน้ำเราก็เน่าเสียไวแต่ถ้าแบบนี้ดีเลยครับน้ำไม่เน่าไม่เสียเอาไปปรับใช้เดี๋ยวผมเอาไปใช้ที่สวนครับ
<laughs> ค่ะ <laughs>
ดีนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งปลาก็เต็มเลยแหละ
เนี่ยปลากับเป็ดก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ
ค่ะ ก็บ่เห็นเพิ่นไล่แหบจะเทื่อนะ บางทีก็ปลาตัวเล็กๆนี่ขึ้นมานี่พวกก็บ่ไม่บ่เห็นไล่จะเทื่อนะ
อืม
อ่าพวกก็อยู่ไผอยู่มัน
อยู่ร่วมกันได้ตามธรรมชาติ
ค่ะ ปกตินะคิดว่าเป็ดน่าจะไล่กินปลาหมดนะ แต่พอเลี้ยงเข้ากันแล้วนี่เพิ่นก็อยู่อยู่
ผมว่าอาหารมันเพียงพอมากกว่าเพราะอาหารเพียงพอมันก็ไม่สนใจปลาแล้ว
<laughs> อ่าน่าจะมั้ง
มันอยู่ได้ครับ แต่ปกติมันน่าจะต้องหายบ้างตัวเล็กๆมันต้องกินเนาะ
ค่ะเพราะ ค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างบนเนาะ เวลาเพิ่นหิวเพิ่นก็ขึ้นไปกิน ก็จะมีทั้งลำทั้งแหนแดงอย่างประมาณนี้นะคะ
อืม
จะอยู่ข้างบน แล้วก็ไอ้เพิ่นก็จะหากินพวกไอ้อ่าหญ้าเนาะ
หญ้าเยอะไปด้วยเนาะ
ค่ะ แม้นทั้งหญ้าทั้งไส้เดือนเลาะฝั่งเลาะอหย่างประมาณนี้นะ
คือ อาหารเขาไม่ขาด
ค่ะ
เขาเลยไม่ค่อยยุ่งกับปลาแล้วก็อยู่ร่วมกันกับปลาได้นะปลาก็มาไม่กลัวเป็ดด้วย
ค่ะ ค่ะแม่น
สวยมากเลยครับ
ปลาก็บ่ได้เกือบ <laughs> ปลาก็บ่ได้ย้านเป็ดเลย
<laughs> ปลาก็มา
<laughs> <chuckles> ทั้งปลาทั้งเป็ดก็อยู่ด้วยกัน
นี่ผมมานี่ได้หลายอย่างเลยนะนี่ เดี๋ยวไปปรับใช้
<chuckles>
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูทางช่องด้วยครับว่าเวลาทำเนี่ยได้ไอเดียมาจากพี่อ้อนาเดือ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> เนี่ย ขี้เป็ดนี่ก็จะเป็นอาหารปลาอีกได้นี่
ใช่ครับ ขี้เป็ดขี้ไก่อาหารปลาได้เลย ปลากินพืชอะไรพวกนี้
ค่ะ
ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เลี้ยงเขาเรียกเลี้ยงผสมผสานให้ให้ธรรมชาติมันดูแลกันเองเนาะ
<chuckles> ค่ะแล้ว
อย่างน้อยมันก็ประหยัดเราไปได้อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะแม่น
ไม่ได้สิ้นเปลือง
แล้วทีนี้ในบ่อนี้มันมีทั้งหอย หอยขมเยอะ เยอะอีหลีนะ แต่ว่าน่าจะเป็นอาหารเป็ด
อืม
ก็ย่ามันกับเป็นวัฏจักรเนาะ
ครับ บางอย่างมันก็กิน
ค่ะ ค่ะ ไอ้กะ เฮากะ เป็ดเพิ่นกะเวลาเฮาให้อาหารเพิ่นกะบ่กินหลาย เพราะว่าเพิ่นหากินไปนำ แล้วหอยนี่เพิ่นก็ออกลูกเรื่อยๆ มันก็มีเรื่อยๆเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ ก็เป็นวัฏจักรไป
มา เดี๋ยวขยับมาดูอีกมุมนึง ดีดี
อ่า
นี่สวยมากครับ มีคอกแล้วก็เป็ดก็เดินลงเล่นน้ำหลังจาก
<chuckles> ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ลงไปว่ายน้ำ พอตกเย็นถึงเวลากินข้าวก็มากินอาหาร สวย
เนอะ อันนั้นก็จะเป็นวัวนะ <chuckles> นั่น <chuckles> สนามติดกับสนามเลี้ยงวัว
ปศุสัตว์ครบวงจรนะครับ
<chuckles>
อ๋อ ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้อาหารเป็ดเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ให้อาหารเป็ดแล้วก็เพิ่นออกมาเดินเล่นเนาะ ค่ะแล้วก็ทีนี้นะ
อืม
เอ่อ ติดกับคอกเป็ดนี่ <chuckles> ไม่ได้มีเสียพื้นที่เลย <chuckles> ก็จะเป็นคอกวัว
ครับ คอกวัวต่ออีก
ค่ะ เป็นสนามเลี้ยงวัว
ติดกัน สนามเลี้ยงวัว
ค่ะ เป็นที่
วัวแล้วก็ทำเป็นคอกไว้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ ล้อม ล้อมคอกบริเวณกว้างให้เพื่อนอ่าเดินหากิน
ล้อม อ๋อ เดินกินหญ้าเองได้เลย
ค่ะ กัก กักบริเวณ แต่ว่ากักในพื้นที่กว้าง
อืม
ให้เพื่อน เพราะว่างานทำมันหลายเนาะ
ครับ
เฮาบ่มีเวลาที่จะปล่อยออกไปเลี้ยงทางนี้ก็ ก็กักบริเวณเพื่อนเพื่อก็เดินหากินไปตามพื้นที่เนี่ยค่ะ ก็กว้างพอสมควรอยู่
อืม พื้นที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่
สิบสามไร่
สิบสาม ไร่กลางป่า ปรับพื้นที่ป่าให้เป็นพื้นที่เกษตรนะครับแบบลงตัวนะครับ
<chuckles> ค่ะ ไอ้โคกหินแห่เนาะ
อืม
มา มาพลิกแผ่นดินให้เป็น
หินหินแฮหินลูกลัง หินแม่ลังนะครับ
อ่า พลิกแผ่นดินให้เป็นเงินเป็นทอง
ปรับพื้นที่ป่าให้เป็นพื้นที่สวนได้แบบลงตัวมากเลย
<chuckles> ค่ะ
นะ เกษตร ทั้งเกษตรเชิงพืชเกษตรปศุสัตว์นะครับ
ทั้ง
ครบ ทั้งประมงด้วยนะ
ประมง
ทั้งน้ำทั้ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นด้วย ป่ะ เดี๋ยวไปดูต่อครับ
ค่ะ
นะ ใครมีพื้นที่กว้างๆก็สามารถเอาไปปรับทำได้
ค่ะ
ผมก็อยากทำอยู่นะ เดี๋ยวผมกลับไปผมจะหาพื้นที่ว่างๆ แล้วก็
ค่ะ
พื้นที่เลี้ยงไก่ที่สวนนะครับ
อ่าถ้า
สวย
ถ้าไผมีพื้นที่กว้างๆ อ่า ล้อม ล้อมพื้นที่กว้างๆเลยแฮ่งคักค่ะ
อืม ให้ให้มันได้ออกกำลังกาย ให้มันได้เดินเล่น คุ้ยเขี่ยกินตามธรรมชาติด้วยเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอยากให้ทำเล้าให้เพิ่นนอนเนาะ
อืม ต้องมีที่นอน
ค่ะ
ฝนตกฝนอะไรก็แดดเดือดก็ได้หลบได้
ค่ะ
ก็สวยดีครับ เป็นธรรมชาติ และไก่ก็อยู่กับธรรมชาติ
เขากวาดไปสิบกว่าโตแล้วคอกนี่
อืม
อ่า ไทยชลบุรีมา
ครับ เพิ่นซื้อไปไปเลี้ยงหรือซื้อไปยังไงครับซื้อไปเลี้ยง
ไอ ซื้อไปเลี้ยงค่ะอันไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วทีนี้ ไอหมูหมูแม่พันธุ์น่ะมีจักโตแกเอาจนหมดเลย ทั้งน้อยทั้งใหญ่ทั้งกลาง
อืม เพิ่นหมักเนาะแต่หมักเลี้ยงหมู
<chuckles> ค่ะ
รายรายได้จากหมูนี่ดีไหมครับพี่อ้อ
ดีค่ะ
ตัวนี้
ไอ้รายได้จากหมูนี่ก็คือ
เฉลี่ยยังไงครับ
ไอ้ยอดยอดตามที่เคยได้เนาะปีกายนี่พี่เคยได้ถึงเดือนละเจ็ดหมื่นก็มีเด้
อืม
อ่ายอดปีกายนี่นะ
ต่อเดือนนะครับเจ็ดหมื่นไม่ใช่ปีนะเดือนนะเจ็ดหมื่น
ค่ะต่อเดือน ต่อเดือนค่ะ แล้วทีนี้ไอ้แต่ว่ามันก็ไม่บ่แม่นว่าได้เจ็ดหมื่นทุกเดือนเนาะพูดถึงอ่ะมันบางเดือนก็ได้หมื่นบางเดือนก็สองหมื่นนะคะกะสิประมาณนี้เนาะบางเดือนก็สามหมื่นบางเดือนก็ห้าพันก็มีบางเดือนก็สองสามพันก็มี
อือหือ อืม ครับ ก็ตีเฉลี่ยกันแล้วแต่เดือนนะแล้วแต่บางเดือนเราขายได้เยอะก็
ค่ะ ค่ะแม่น
ได้ได้ราคาเยอะ
ค่ะแล้วไออ่าลูกหมูนะตอนนี้นะก็คือมีเท่าไหร่ก็บ่พอลูกค้า
อืม
อ่าเมื่อเมื่อสองอ่าอาทิตย์ก่อนนี่อ่าจากขอขออนุญาตเอ่ยเนาะจาก
ครับ
ชลบุรีแกมานี่มีแม่มีตัวแม่นี่รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่แกกวาดเรียบเลย
อืม เขาจะไปเป็นแม่พันธุ์
ค่ะแม้แต่แม่พันธุ์แกก็ยังถามซื้อแต่ว่า <chuckles> แม่พันธุ์ตอนนี้
อ๋อ <laughs> เราก็ต้องเก็บไว้เนาะ
ทยอยขาย
ตรงนู้นใช่ไหมครับตรงนู้นอ่ะเราไปดู
ค่ะ ทยอยขายออกไปเรื่อยๆแล้วทีนี้แม่พันธุ์มันมันเริ่มจะหมดแล้วนี่พี่กำลังจะขุนให้เป็นแม่พันธุ์ใหม่อยู่
อืม
ค่ะเมื่อกี้ก็รุ่นกลางๆแกก็ขอไปก็เลยแบ่งไปแล้วก็เลย
นี่
โตไม่ทันสักที
โตไม่ทันแล้ว ตอนนี้ยัง
ค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยเนี่ยตัวเล็ก
ค่ะ แล้วทีนี้มีมีตัวที่อ่ากำลังจะหย่านมอยู่อีกอีกประมาณยี่สิบกว่าวันนี้ก็จะเอาออกนมแล้ว
ๆอืม
ค่ะก็ก็ได้ลูกเรื่อยๆอยู่ก็ก็มีอยู่แต่ว่ายังยังบ่หลายแม่ปานใด
อืม
ค่ะแต่ก็พอได้เรื่อยๆอยู่
ก็มีรายได้กับมันเนาะเลี้ยงหมูก็สรุปคือทุกอย่างที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีรายได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
บางอย่างมาก บางอย่างน้อย
ค่ะ
ปนเปกันไปเนาะ
ค่ะแม่น
ครับ หลายๆที่นะ
<chuckles>
มาทำรายการเยอะมาก คิวแทบไม่ค่อยว่างนะครับ
<chuckles>
นี่ผมติดต่อมานี่สามสี่วันกว่าจะเข้ามาหาได้ทั้งที่ผมอยู่ใกล้นะครับ
จองคิว
งานก็เยอะนะครับ
<laughs>
งานดูศึกษาดูงานอะไรก็มาตลอด
ค่ะ ค่ะงาน งานศึกษาดูงานนี่คือแบบเอ่อบางทีก็สามวันติดเลยก็มีบางทีก็บาสองวันบาห้าวันเนาะกะ
อืม อืม แต่ส่วนใหญ่มาตลอดเลยเนาะ
ไอ จากมาจากต่างจังหวัดนี่ก็หลายค่ะ
ทีนี้ทีนี้ผมอยากทราบหน่อยนึงว่า เกิดเข้ามาศึกษาดูงานกับเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เรามีรายได้กับมันเนี่ยมันเป็นรายได้เกิดจากจุดไหนบ้างครับพี่อ้อที่ให้เข้ามาศึกษาดูงานคนมาเยอะๆอะไรแบบนี้
ถ้า ถ้าคนมาเยอะๆถ้ามาจากหน่วยงานเนาะ
ครับ
เขาก็จะมีค่าอาหารค่าเบรก
อืม
แล้วก็เราก็จะได้ส่วนจากค่าวิทยากร
วิทยากรด้วยเนาะ
ค่ะค่าวิทยากรนี่ก็ขออนุญาตเอ่ยเนาะก็ประมาณชั่วโมงละหกร้อย
อ่า ครับ อืมเป็นชั่วโมงครับ
ค่ะค่ะค่าวิทยากรแล้วทีนี้ถ้าถามว่าแล้วค่าอาหาร
ค่าอาหารทีนี้
ค่าอาหารถ้าถามว่าเหลือไหมถ้าซื้อทั้งหมดนะไม่เหลือ
อ๋อเราใช้วิธีไหนทีนี้
แต่ถ้าของของเฮานี่ก็คือของเฮานี่เป็นอ่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแม่นบ่
ครับ ครับ
เฮาจะต้องทำให้ประจักษ์ให้ทุกคนได้เห็นก็คือแบบว่าเฮาใช้อ่าวัตถุดิบที่มีในสวน
มีอะไรบ้าง อ่า วัด ในสวนอื
ค่ะมาประกอบอาหาร
ม ว่าง่ายคือเอาของจากสวนเราเนี่ยมาทำกับข้าวให้
ค่ะแม่นไข่ไข่เป็ดไข่ไก่มะละกอ
ให้ เขากิน อืม
เนาะแม่นเวลาไอ้ถ้าถ้าถ้าฤดูแล้งนี่ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศพวกอย่างก็คือปลูกเองทั้งหมด
เราก็เอามาประกอบอาหาร
อ่า แม่นค่ะพวกมะเขือมะเขือพวงอ่ามะเขือเปราะอังสีหรือไอ้มะละกอนี่
อืม อืม
ค่ะก็ปลูกเองแล้วก็เอาขึ้นมาประกอบอาหาร
ก็เรียกว่าเราลดค่าใช้จ่ายในการที่แทนที่เราจะไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมาเลยเราเอาบางส่วนแต่เราเอาของที่สวนเรานี่มาประกอบอาหารเพิ่มเข้ามามันทำให้ลดต้นทุนมันก็เลยมีกำไรที่เหลือมีรายได้ที่เหลือเออนะน่าสนใจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ อันอันนี้ก็คือ เวลาเขามาดูงานนี่บอกก็ก็บอกเขาตรงๆเลยได้ว่า
ของที่คุณกินจากสวนฉันนะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอืม
อ่าแม้นเพราะว่า จะจะได้ให้รู้ว่าเออนี่อ่ะมันเป็นอ่าอย่างล่ะเศรษฐกิจพอเพียงเนาะที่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 พากันเรียนรู้กันอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ ครับ
คือคือมันใช้ได้จริงๆแบบนี้นะคะ
ครับ แล้วเราทำให้เห็นเป็นประจักษ์เลยว่าเนี่ยเราทำแล้วอะไร
ค่ะ ค่ะแม่น
น่าสนใจนะผมเอาไปปรับใช้แน่นอนนะครับ
<laughs> ค่ะ
นี่คือผมมานี่ผมมาเอาความรู้นะคือผมเองก็ทำสวนแต่ผมไม่ได้ทำสวนแบบครบวงจรเหมือนพี่อ้อนะผมทำแค่ปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะครับแล้วก็ทำคลิป
<laughs> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
YouTube ให้กับเพื่อนๆในช่องได้ดูกันทีนี้ทำไมผมถึงถึงมาผมบอกเพื่อนๆตลอดว่าผมเป็นคนชอบศึกษา
จ้ะ ไปทางนี้
นะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนชอบศึกษาอยากได้ความรู้นะอยากได้ความรู้ผมก็พาเพื่อนๆนี่นะครับมามาเพื่ออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะนั่งคุยกันสักหน่อยนึงใช้เวลาไม่นานคือเรามาเนี่ยมาศึกษาปุ๊บเนี่ยเอาความรู้เอาประโยชน์ตรงนี้ไปปรับปรับเราก็ไม่ได้ลอกทุกอย่างนะเราไปปรับใช้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ลอกได้
ลอกด้วยก็ไปปรับให้มัน
<laughs> ค่ะ
คือเราก็ทำในแบบของเรานะเพื่อนๆเหมือนกันนะเอาเอาไปใช้ได้แล้วก็ไปปรับใช้เพราะว่าอย่าลืมว่าภูมิประเทศแต่ละคนไม่เหมือนกันดินน้ำอากาศไม่เหมือนกันถ้าเกิดเราเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยเราไปปรับใช้มันก็จะเกิดประโยชน์นะครับเพราะนั้น
ค่ะ <chuckles> แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาดูอะไรต่างๆเนี่ยเราดูเสร็จปุ๊บเราก็มาวิเคราะห์ให้มันเหมาะกับเราไหมอันไหนที่มันเหมาะเราหยิบไปใช้
ค่ะแม่น
ที่สำคัญคือคุณต้องมีเวลาให้ด้วยเนาะ
ค่ะ
มีเวลาทำอย่างพี่อ้อมผมว่าเวลาแทบไปเที่ยวไปเที่ยวไปเล่นนี่ยากเลยนะนี่ถ้าเกิดไปใครจะให้อาหารวัวใครจะให้อาหารปลาเห็นไหมเราต้องสละเวลาบางอย่างให้อยู่กับมันแต่ถ้าเราอยู่กับมันแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเนี่ยเราจะอยู่ได้ใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
แต่ถ้าทำแล้วมีความทุกข์โอ้นี่ก็เหนื่อยให้อาหารวัวก็เหนื่อยนี่ก็อยู่ยากนะ
นี่ โอ๊ย ไอ้ข้างนอกนี่คือแทบ แทบไม่อยากออกไปไหนเนาะ ถ้าเราอยู่แบบนี้เรา
อืม
เรามีความสุข แบบว่ายิ่งทำยิ่งสนุกบ่บ่แม่นได้แฮ่งเฮ็ดแฮ่งเมื่อย
ครับ ครับคือเราอยู่กับมันได้ด้วยด้วยความสุข
เมื่อยแต่ว่ามีความสุข
อืม
อา ไอ้ อ่า ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่พี่ขายของเนาะ
อือหือ
เครียด แล้วก็คือไมเกรนนี่กินทุกวัน บางมื้อนี่มื้อละ สาม รอบก็มีนะ กินยาไมเกรนนี่
อืม
อา แม้แต่เวลาเข้าห้องน้ำก็ยังไม่เป็นเวลา เออ
ครับ
พูดง่าย ๆแล้วทีนี้
พอ มาอยู่แบบนี้
ไอ้ ทั้งหน้าตานี่ก็จะ จะบ่สดใสนะ จะซีดเซียว
ครับ
คล้าย ๆ แบบนอนบ่เพียงพอ พักผ่อนไม่เพียงพอ แบบนี้น่ะค่ะ
อืมพอมาอยู่ที่สวนกับธรรมชาติแบบรู้สึกว่าเปลี่ยนไปไหมครับ
อา ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคือไมเกรน
ไม่มีละมีก็น้อย
แทบ
<laughs> ไม่มี
น้อย ถ้า ถ้าสมมุติว่าตากแดดแรง ๆ อีหลีจั่งซี้ จั่ง
อืม
จั่งไอ้นั่นค่ะ แต่ถ้านี่นะคือ คือแบบไม่ บ่ได้กินเลยแหละ ค่ะ
อืม
อา แล้วทีนี้ทั้งสุขภาพจิตเนาะ อา แล้วก็ทางสุขภาพทางร่างกายนี่คือแบบ โอ้ แตกต่างกันหลาย <chuckles>
อืมถือว่า ทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดนะครับเห็นได้ยินด้วยว่ามาซื้อที่แปลงนี้ในพื้นที่กี่ไร่นะครับสิบสิบสามไร่
ค่ะ ค่ะ <chuckles> สิบสามไร่
ตอนนี้ใช้หนี้หมดทุกอย่างแล้วหรือยังครับดีขึ้นไหมครับตอนนี้
ใช้ ค่ะ ก็ ก็ดี ดีขึ้นหลายนะคะ ก็คือแตกต่างจาก เอ่อ ตอนที่เราขายของ เราก็มีกำไรอยู่ แต่ว่าพอมาคิด ๆ เบิ่งนะคะ ไอ้ มีกำไรในตัวของเพิ่นอยู่ แต่ว่ามันต้องใช้ต้นทุนสูง
อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องกู้ กู้เงินจากธนาคารออกมาเนาะ ก็คือ
อืม
กู้ ๆ ๆ ๆ ออกมานี่ มันก็เข้าหลักล้านเลยเดะ
อืม
อา แล้วทีนี้ตอนที่พี่ออกมาทำเกษตรนี่ พูดง่าย ๆ คือ เงินบ่เหลือแล้วตรงนั้นน่ะ
อืมหมายถึงว่าเราเป็นหนี้ก้อนหนึ่งแล้วก็มาค่อยมาเริ่มทำเกษตรณตอนนั้น
ค่ะมาเริ่มทำเกษตรแล้วทีนี้
อืม
ถ้าถามว่า เอาหอบเงินมาซื้อ สิบสาม ไร่ก็บ่นะคะ ก็คือพี่ก็ค่อย ๆ ซื้อ ซื้อทีละ สอง ไร่ สาม ไร่ แบบนี้นะคะ
อืม
อ่า โซนข้างหลังน่ะก็ ห้า ไร่ แต่ว่าเป็นที่ตาบอดเนาะ ก็เลยบ่แพงปานใดค่ะข้างหลังนะแต่ว่าข้างหน้านี้แพง
อืม ติดถนน
พอสมควรก็เกือบ อ่า ตอนนั้นก็เกือบหลักแสนเนาะ แปดเก้าหมื่น อิหยังประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็อยู่ อยู่ราว ๆ นี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ แสนกว่า
อืม
แล้วเนาะ ค่ะก็สิ
คือก็ปรับขึ้นเรื่อย
ค่ะ แม่น ก็ ก็ตาม ไอ้หยังล่ะ ตาม
ก็
สมัยมันเนาะ
อ่าแล้วก็
ค่ะตามยุคตามสมัย
ซื้อแต่ก่อนอาจจะถูกหน่อยถ้ามาซื้อตอนนี้ก็มันก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่น
ก็ ใช้หนี้มาทุกอย่างก็มาทำเกษตรก็เริ่มใช้หนี้มาตอนนี้ก็ดีขึ้นไหมครับ
<chuckles> โอ้ ดีขึ้นหลายค่ะก็
อืม
ก็ปลดตัวนั้น ทยอยปลดตัวนั้น ปลดตัวนี้ไปทีละอย่าง ทีละอย่าง
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้ อ่า เราปลดหนี้ไปนำ อ่า หนี้ข้างนอกนี่ พี่เป็นหนี้ข้างนอกนี่เยอะนะ
อืม
อ่า หนี้ธนาคารก็หลักล้านแล้ว ที่มี มีหนี้ข้างนอกอีกก็คือเกือบล้านเลยเดะ แต่ว่าตรง ตรงนั้นน่ะก็คือ อ่า ปลดไปปีก่อนนะก็ แปดแสนห้า เลยนะ
อืมก็อาศัยทำเกษตร
อืม แม่นค่ะ
มาใช้หนี้
ค่ะ
โอ้
ก็ แล้วก็ทั้งปลดหนี้ไปนำ ทั้งซื้อที่ไปนำ ทั้งขยาย อ่า คอกหมู คอกเป็ด คอกไก่เนาะ
อืม
ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ โอ้ ไม่ธรรมดา
ใช้เงินเยอะก็ใช้เงินเยอะเนาะเพราะผมเดินดูรอบๆเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ทุนด้วยแต่เราก็ใช้ทุนหมุนเวียนของเรา
<chuckles> ค่ะ ใช้ทุนหมุนเวียนแล้วทีนี้
นะครับ หมุนเวียนตรงนี้
การทำคอกหมู คอกเป็ด คอกไก่ของพี่เห็นบ่ พี่จะใช้ไม้ไผ่
อืม อืม
แล้วก็ใช้ไม้ที่เรามี
ครับต้นทุนของเรา
ส อาใช้วัตถุดิบที่เรามีในสวน อ่า อย่างทำรั้วทำหยังพี่ก็จะใช้ไม้ไผ่ ต้นทุน
อืม
จะถูก เนี่ย อย่างนี้เห็นบ่
อืมไม้ไผ่ <laughs> นี่ก็ไม้ไผ่
ที่นั่งอยู่นี่ก็ อาประดับได้ค่ะ แม่นแบบถูก
เออ
ๆแต่สวยแบบบ้าน
ครับ
ๆบ่ต้อง
ครับ
อืม
เราไม่ได้ไปซื้อของอย่างอื่นมาเราก็เอาของที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วมันก็มันก็ดูสวยด้วยมันดูแบบ
คือคือไม่หรูหรา ค่ะ <chuckles> ค่ะแม่น <chuckles> ค่ะ
มันเป็นบ้านๆดีมาดูแล้วมันก็ชอบดูแล้วก็เออ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
นะ สวยครับไม้ไผ่
ค่ะ
ก็ไผ่ก็ไผ่เราเองเลยปลูกผมเห็น
<chuckles> จ้ะ แม่น <chuckles>
ไผ่ปลูกโอ้เยอะมากผมเห็นที่แรกเฮ้ยมันดูสวยเดินเข้ามามันร่มรื่นอะไรแบบนี้ดีเอาละสุดท้ายนี่อยากให้พี่อ้อฝากไปถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อใครที่อยากจะทำเกษตรใครที่อยากจะทำสวนอยากทำปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยสักหน่อยนึงนะฝากไปถึง
อืม
อ่ะฝากไปถึงเพื่อนๆที่ดูช่องอยู่นะใครที่สนใจเนี่ยให้พี่อ้อฝากสักสั้นๆสักนิดนึงก่อนปิดท้ายหน่อยนะครับพี่อ้อ
ค่ะ ก็ อ่า สำหรับเนาะ อ่า ก็มีหลาย ๆ ท่านที่โทรมาถามเนาะ ก็บอกว่าจะเริ่มแบบใด สิเฮ็ดแบบใด อิหยังประมาณนี้นะคะ ก็คือ อ่า หนูนะคะ บ้านสวนทวีศักดิ์เนาะ ก็ขอเป็นแนวทางเนาะ หนูไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ หนูเริ่มจากติดลบเลยนะ กู้มาซื้อที่นะคะ แต่ว่าเป็นหยังหนูคือเฮ็ดได้นะคะ ก็อยู่ที่ ความมุ่งมั่น มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเลยแหละนะคะ แล้วก็ อ่า เฮ็ดหยังก็คือเฮ็ดแบบมีเป้าหมายว่าเราจะทำเพื่อหยัง ของหนูน่ะจะทำเพื่อปลดหนี้ แล้วก็จะสร้างเป็นแหล่งเกษตรเชิงท่องเที่ยวนำ
อืม
อิหยังประมาณนี้ แต่ว่าของหนูจะ
ครับ
จะ จะไม่ทำหรูหรา หนูจะเอาแบบบ้าน
อืม
ๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบ แบบบ้าน ๆ จะแบบว่าบ่ บ่อิหยังที่หรูหราฟู่ฟ่า อิหยังประมาณนี้น่ะค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นคนที่ถ้าถามว่าประหยัดบ่ ก็ถือว่า ประหยัดพอสมควรแต่ไม่ได้ขี้เหนียวนะ
อืม
ทำบุญทำทานอยู่นะ
อืมค
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่อ
<chuckles>
ของพี่อ้อนนะครับ เช่นเบอร์โทร
ค่ะ
Facebook อะไรต่างๆครับ
ค่ะเบอร์โทรก็ อ่า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า แปด หก ห้า สาม สาม ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ LINE
อืม
ค่ะ แล้วก็ถ้าเฟซบุ๊กก็จะเป็นทวีศักดิ์ ทวีศักดิ์ค่ะ เป็นผู้หญิง
ครับ
อ่า ใส่เสื้อสีลาย ๆ <chuckles>
เดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ที่หน้าจอให้ครับ
ขาวดำ ค่ะ
Facebook ก็สามารถที่จะติดต่อ
ค่ะ
อยากเข้ามาเที่ยวมาชม อยากเข้ามาดู อยากเข้ามาศึกษาดูงานต่างๆ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้นะครับเพื่อนๆครับผมก็จะมาบ่อยๆนะ
ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
ผมรู้แล้ว
ค่ะ <chuckles>
จุดศึกษาเรียนรู้นี่ผมจะมาบ่อยๆแล้วทีนี้เราไม่ได้อยู่ไกลกันนะครับเดี๋ยวจะเอาความรู้มาให้เพื่อนๆด้วย
ให้คำปรึกษาได้ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันไหนผมเข้ามาผมก็จะถ่ายคลิป
ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้ดูว่าตรงนี้ตรงนี้นะอะไรแบบนี้
<chuckles>
ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ชอบผมก็ชอบเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยไปนำเสนอต่อให้คนที่ติดตามให้เขาอยากรู้อยากชมได้ดูต่อแล้วก็ไปปรับใช้นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่อ้อมากนะครับ ผมที่ให้ความรู้เยอะมากเลยครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ